สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจีรนันท์ กองกลิ่น จะมานำเสนอวิทยานิพนธ์เรื่องการศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างคุณภาพการให้บริการ การปฏิบัติงานเพื่อกำจัดความสูญเปล่า และประสิทธิภาพในการขนส่งทางบกกรณีศึกษาบริษัท เอ็น เอ็ม แอล จำกัด ความสำคัญและความเป็นมาของปัญหาการจัดส่งสินค้าเป็นกิจกรรม เนื่องจากแหล่งผลิตภัณฑ์และแหล่งผู้บริโภคมักไม่ได้อยู่ในพื้นที่เดียวกัน ดังนั้นจึงหลีกเลี่ยงให้ผู้ผลิตมีขนส่งสินค้าจากแหล่งผลิตไปยังผู้ที่มีความต้องการในผู้บริโภคสินค้านั้นๆ การขนส่งเปรียบเสมือนหัวใจสำคัญของแทบทุกภาคธุรกิจเนื่องจากเป็นกิจกรรมที่มีส่วนในการเชื่อมโยงสนับสนุนกิจกรรมอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นกระบวนการผลิต การจัดส่งวัสดุคลัง กระบวนการสั่งซื้อ การจัดสั่ง การคลังสินค้า รวมไปถึงการให้บริการ การจากปัญหาดังกล่าวส่งผลให้ผู้ผู้ประกอบการธุรกิจต่างๆ หันมาใช้บริการผู้ประกอบการส่งด้วยความเชื่อมั่นที่ผู้ประกอบการขนส่งจะช่วยพัฒนาขีดความสามารถและยกคุณภาพและระดับและยกระดับให้มีการบริการมากขึ้น บริษัท เอ็ม เอ็น แอล จำกัด เป็นบริษัทที่ให้การบริการส่งสินค้าภายในประเทศและการบริการด้านการโลจิสติกส์ในรูปแบบต่างๆ เช่น การบริการจัดส่งสินค้าของ ดี ซี บริการด้านการไปรษณีย์ภัณฑ์ ขนส่งด่วน โดยมีความเจริญเติบโตในด้านรายได้อย่างต่อเนื่องหลายหลายปีที่ผ่านมา ดังนั้นผู้ศึกษาจึงมีความต้องการศึกษาในเรื่องการศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างคุณภาพการให้บริการ การปฏิบัติงาน เพื่อให้ทราบถึงปัญหาแนวทางการแก้ไข ปรับปรุงการบริการขนส่งสินค้าทางบกเพื่อตอบสนองความพึงพอใจกับลูกค้าอย่างมีประสิทธิภาพ วัตถุประสงค์ของการวิจัย หนึ่ง เพื่อประเมินระดับคุณภาพการบริการบริษัท เอ็ม เอ็น เอ็ม แอล จำกัด เพื่อความสัมพันธ์ปัจจัยคุณภาพในการบริการกับประสิทธิภาพในการขนส่งทางบกของบริษัท เอ็น เอ็ม แอล จำกัด เพื่อศึกษาระดับการปฏิบัติงานเพื่อกำจัดความสูญเปล่าของบริษัท เอ็น เอ็ม แอล จำกัด สมมติฐานในการวิจัย ปัจจัยคุณภาพในการบริการขนส่งมีความสัมพันธ์กับประสิทธิภาพการขนส่งทางบกบริษัท เอ็ม เอ็น แอล ในด้านการลดต้นทุน ปัจจัยคุณภาพในการขนส่งความสัมพันธ์กับประสิทธิภาพในการขนส่งทางบกของบริษัท เอ็ม เอ็น แอล จำกัด ด้านความรวดเร็ว ประโยชน์ของการวิจัย ได้รับข้อมูลเป็นแนวทางในการปรับปรุงและพัฒนาระบบขนส่งบริษัท เอ็ม เอ็น แอล จำกัด ข้อมูลที่ได้จากการวิจัยสามารถนำไปปรับใช้มีคุณภาพการบริการที่ดีขึ้นในสายตาลูกค้าและมีประสิทธิภาพมากขึ้น ทั้งแง่มุมต้นทุนและเวลาในการขนส่ง ขอบเขตงานวิจัย ขอบเขตประชากร ประชากรที่อยู่ในงานวิจัยครั้งนี้ได้แก่ ผู้ใช้บริการที่เป็นสมาชิกบริษัท จำนวน สี่พันแปดร้อยสี่สิบ ราย ขอบเขตเนื้อหาได้แก่ ศึกษาความสัมพันธ์คุณภาพการให้บริการ การปฏิบัติงานเพื่อกำจัดความสูญเปล่าและประสิทธิภาพในการขนส่งทางบกของบริษัท ขอบเขตด้านเวลา ได้แก่ ระยะเวลาในการศึกษาตั้งแต่เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตัวแปรที่ใช้ในการวิจัย การวิจัยครั้งนี้ผู้วิจัยได้ใช้ตัวแปรที่เกี่ยวข้องสองตัวแปร คือตัวแปรอิสระได้แก่ปัจจัยส่วนองค์กรประกอบไปด้วย เพศ อายุ วุฒิการศึกษา ประเภทขนส่งที่ใช้ระยะเวลาในการเป็นสมาชิก ปัจจัยคุณภาพให้การบริการโลจิสติกส์ได้แก่ ความสามารถการเข้าถึงการบริการ การติดต่อสื่อสาร ปัจจัยการปฏิบัติงานเพื่อกำจัดความสูญเปล่าได้แก่ สะสาง สะดวก สะอาด สุขลักษณะ สร้างนิสัย ตัวแปรตามการศึกษาได้แก่ การลดต้นทุน ลดความเร็วในการขนส่ง นิยามศัพท์เฉพาะ โลจิสติกส์ หมายถึงส่วนหนึ่งของกระบวนการโซ่อุปทาน ซึ่งจะวางแผนดำเนินการและการควบคุมการไหลไปข้างหน้าและไหลย้อนกลับของสินค้า การขนส่งทางบก ลำเลียงจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งโดยใช้พาหนะเคลื่อนทางบก บริษัท เอ็น เอ็ม แอล หมายถึง การประกอบธุรกิจทางด้านขนส่งทางบกมีหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางรถบรรทุกแบบรถยนต์ รวมไปถึงการบริการต่างๆที่เกี่ยวข้อง คุณภาพการให้บริการหมายถึง กิจกรรมของกระบวนการที่ส่งมอบสินค้าไม่มีตัวตนให้กับผู้บริโภคสินค้าโดยไม่มีตัวตนนี้จะต้องตอบสนองความต้องการและผู้บริโภคนำไปสู่ความพึงพอใจ ความสามารถบริษัท เอ็น เอ็ม แอล จำกัด ให้บริการขนส่งมีความรู้ความสามารถและมีทักษะด้านการปฏิบัติงานการบริการเป็นอย่างดี แนวคิดทฤษฎีที่เกี่ยวข้องและประสิทธิผลมีและมีประสิทธิภาพ ชุบ กาญจนประการ ให้ความหมายของประสิทธิภาพในสังคมศาสตร์ว่าเป็นการแนวความคิดในการบริหารธุรกิจและบริหารข้าราชการ ต้องคำนึงถึงประโยชน์และคุณค่าพึงได้รับการบริหารของกำไร สมพงษ์ กล่าวไว้ว่าประสิทธิภาพหมายถึง การดำเนินงานให้เป็นไปตามอย่างที่คาดหมาย หรือกล่าวในอีกก็คือ การทำงานที่ต้องใช้การรับประโยชน์สูงสุด และการพิจารณาว่างานใดเป็นประสิทธิภาพหรือไม่ก็พิจารณาได้จากผลงาน แนวคิดทฤษฎีเกี่ยวกับคุณภาพการให้บริการ ผู้ที่สนใจคุณภาพและการจัดการตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ขณะที่พาราซูแมนได้เริ่มทำการศึกษาวิจัยที่เกี่ยวข้องไม่พบว่าการศึกษาในเรื่องคุณภาพบริการมากนัก แต่พบงานวิจัยที่เกี่ยวกับคุณภาพสินค้าซึ่งมีการศึกษาไว้มาก ทำให้ความหมายและคุณลักษณะที่สำคัญที่เกี่ยวกับคุณภาพของสินค้าได้อย่างชัดเจน แต่ไม่เพียงพอต่อการทำความเข้าใจในคุณภาพเรื่องการบริการเนื่องจากสินค้าและการบริการมีความแตกต่างกัน ตามลักษณะสามพื้นฐานสามประการคือ ผลิต บริโภค และการประเมินผล แนวคิดทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับการวิจัย ระบบคืนสู่โลจิสติกส์ โลจิสติกส์แบบลีนหมายถึง มิติด้านโลจิสติกส์ของการแข่งแบบคลีนซิ่ง ช่วยในงานโลจิสติกส์เป็นเสมือนงานพิตช์ของนักแข่งรถฝ่ายผลิตโดยมีวัตถุประสงค์ข้อแรกคือการขนส่งมอบวัสดุไปยังสถานที่ที่ถูกต้องในปริมาณที่ถูกต้องและด้วยวิธีที่ถูกต้องวัตถุประสงค์ของข้อที่สองการดำเนินงานวิจัยทั้งหมดมีประสิทธิภาพโลจิสติกส์ออกถูกจัดตั้งมาเพื่อทำหน้าที่เป็นแหล่งข้อมูลข่าวสารด้านการตลาดและขาดแคลนสินค้าได้รับการปกป้องเฝ้าระวังการใช้สินค้าอย่างคงคลัง เครื่องมือและปัจจัยที่สนับสนุนแนวคิดงานวิจัยของคลีน ปัจจัยการเพื่อกำจัดความสูญเปล่ากิจกรรมห้าส การดำเนินการห้าส เป็นกิจกรรมพื้นฐานสำคัญที่สนับสนุนแนวคิดผลิตลีน มุ่งขจัดความสูญเปล่าด้วยการปรับปรุงสถานที่ที่ทำงานให้เป็นระเบียบ ซึ่งจะช่วยค้นหาที่ซ่อนเร้นและทำให้ผู้ปฏิบัติการตามความหมายสามารถตรวจค้นปัญหาที่เกิดขึ้นสูญเสียขึ้น โดยทั่วไปองค์กรดำเนินการวิจัยมีสามส แรกเป็นรูปธรรมดำเนินการต่อเนื่องเพื่อสตัวที่สี่และสตัวที่ห้าต่อไป ซึ่งกิจกรรมห้าสประกอบด้วย หนึ่ง สะสาง สอง สะดวก สาม สะอาด สี่ สุขลักษณะ ห้า สร้างนิสัย งานวิจัยที่ งานวิจัยที่เกี่ยวข้อง ธเนศได้พัฒนาการ การเดินเส้นทางด้วยรถคอมพิวเตอร์เพื่อจำกัดการกระจายสินค้าด้วยกลุ่มจากศูนย์รถกระจายสินค้าแห่งเดียวไปยังจุดส่งของต่างๆ โดยวิธีฮิวริสติก ภายในข้อจำกัดความจุของรถโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อระยะทางในการขนส่งต่ำสุด การพัฒนาเส้นทางแบ่งออกเป็นสามส่วน คือ การเก็บรวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้อง การกระจายสินค้า ณ ศูนย์วิธีการกระจายสินค้า เป็นการพัฒนากระจัดทางเดินรถเบื้องต้นและปรับปรุงเส้นทางได้อย่างดีขึ้น การนำวิธีการจัดการสินค้าการดำเนินรถพัฒนาเป็นระบบที่ช่วยสนับสนุนและตัดสินใจทำให้ผู้ระบบมีส่วนร่วมในการใช้จัดเส้นทาง ระเบียบในการวิจัย ประชากรในการศึกษา ประชากรที่ใช้วิจัยครั้งนี้คือลูกค้าที่เป็นสมาชิกของบริษัท เอ็ม เอ็น แอล จำกัด และเคยใช้บริการบริษัท เอ็น เอ็ม แอล จำกัด ระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ รวมทั้งสิ้น สี่พันแปดร้อยสี่สิบ คน เครื่องมือในการใช้การศึกษา การศึกษาครั้งนี้ใช้แบบสอบถาม ผู้ที่วิจัยสามารถสร้างขึ้นในเครื่องมือการเก็บข้อมูลเพื่อนำมาวิเคราะห์ โดยมีสี่องค์ประกอบดังนี้ ขั้นตอนที่หนึ่ง ข้อมูลส่วนองค์กรเป็นสอบถามให้เลือกตอบ ได้แก่ เพศ อายุ วุฒิการศึกษา ประเภทขนส่งการบริการ ระยะเวลาในการเป็นสมาชิก ประเภท กิจการ ตำแหน่งงาน และฝ่ายงานของสมาชิก สอง แบบสอบถามปัจจัยคุณภาพการบริการโลจิสติกส์ทางบกได้แก่ความสามารถการเข้าถึงการติดต่อสื่อสารความน่าเชื่อถือความปลอดภัย ลักษณะแบบตอบคำถามเป็นมาตราประเมิน ลักษณะแบ่งออกเป็นห้าระดับโดยมีหลักเกณฑ์ดังคะแนนดังต่อไปนี้ เห็นด้วยมากสุด เห็นด้วยมาก เห็นด้วยปานกลาง เห็นด้วยน้อย เห็นด้วยน้อยที่สุด การสร้างและการทดสอบเครื่องมือ หนึ่ง ทบทวนวรรณกรรมที่เกี่ยวข้องกับการวิจัย โดยศึกษาตำราวารสาร เอกสาร และวิทยานิพนธ์และงานวิจัยต่างๆ สอง นำข้อมูลต่างๆที่ได้มารวบรวมเพื่อขอบเขตเนื้อหาการสร้างและสอบถามเพื่อให้ผู้สามารถตอบข้อเท็จจริงตรงตามวัตถุประสงค์ของการวิจัย สาม เพื่อนำแบบทดสอบที่สร้างขึ้นไปปรึกษาอาจารย์ปรึกษาการตรวจสอบปรับปรุงแก้ไขเพื่อเหมาะสมและเที่ยงตรงตามเนื้อหา นำแบบสอบถามปรับปรุงคำแนะนำไปยังอาจารย์ ให้ผู้เชี่ยวชาญเพื่อตอบสอบเชิงเนื้อหาจากนั้นปรับปรุงแก้ไขตามคำแนะนำของผู้เชี่ยวชาญ ห้า ทดสอบความน่าเชื่อถือ ความเชื่อมั่น คำถามวัดจากการระดับสนับสนุนของสังคมที่จะนำ แบบสอบถามที่ใช้ในกลุ่มตัวอย่างจะนำไปทดสอบ โดยหาค่าความเที่ยงหรือความน่าเชื่อถือได้ในแบบสอบถาม วิธีการรวบรวมข้อมูล หนึ่ง นำแบบสอบถามที่สร้างและตรวจสอบเรียบร้อยแล้วไปทำการเก็บรวบรวมไว้ข้อมูลวิจัย การประสานไปยังบริษัท เพื่อขออนุญาตฝากแบบสอบถามให้กับพนักงานการจัดส่งสินค้าแต่ละประเภท ประเภท สอง ฝากสินค้าโดยจำแนกเป็น หนึ่งร้อยสอง ชุด ขนส่งสื่อสารสิ่งพิมพ์ หนึ่งร้อยยี่สิบ ชุด ขนส่งด่วน แปด เก้าสิบแปด ชุด ขนส่งอื่นๆอีก แปดสิบ ชุด รวมทั้งที่สิ้น สี่ร้อย ชุด และขอให้ผู้ตอบแบบสอบถามฝากแบบสอบถามคืนแก่พนักงานจัดส่งสินค้า สาม ขอความร่วมมือจากผู้ตอบแบบสอบถามโดยวิธีการวิจัยได้เขียนอธิบายว่าชี้แจงรายละเอียด วัตถุประสงค์การวิจัยและสอบแบบสอบถามอย่างละเอียด การวิเคราะห์ข้อมูล หนึ่ง ตรวจสอบความสมบูรณ์แบบสอบถามฉบับที่ได้รับกลับมาคืนใส่หมายเลขสอบถาม สอง จัดทำรหัสตัวแปรระบบสอบถามแต่ละตัว สาม กรอกข้อมูลตามรหัสลงไปในโปรแกรมที่สร้างสำเร็จรูปทางสถิติ สี่ ตรวจสอบความถูกต้องข้อมูล แก้ไขผิดพลาดที่เกิดจากการกรอกข้อมูล ห้า วิเคราะห์ข้อมูลโดยใช้โปรแกรมสำเร็จทางสถิติ หก วิเคราะห์ระดับความคิดปัจจัยคุณภาพด้านการให้บริการ สถิติในการวิเคราะห์ข้อมูลสถิติเชิงพรรณนา ค่าความถี่และค่าร้อยละเพื่ออธิบายความถี่และร้อยละของข้อมูลที่ได้จากแบบสอบถาม ตอนที่หนึ่ง ปัจจัยบุคคล การบริการเป็นสมาชิกของบริษัท ค่าเฉลี่ยเพื่ออธิบายค่าเฉลี่ยแบบสอบถาม ตอนที่สอง สอบแบบตอบแบบสอบถามปัจจัยคุณภาพการให้โลจิสติกส์การขนส่งทางบก และตอนที่สาม ปัจจัยการปฏิบัติการเพื่อจำกัดความสูญเปล่า สาม ความเบี่ยงเบนมาตรฐานเพื่อใช้ในการเบี่ยงเบนข้อมูลที่ได้รับจากการแบบสอบถาม เป็นแบบสอบถามวิจัยเชิงคุณภาพโลจิสติกส์ของการขนส่งทางบก ตอนที่สาม ปฏิบัติงานเพื่อกำจัดความสูญเปล่า ผลการวิเคราะห์ข้อมูลการศึกษาเรื่อง การศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างการให้บริการเพื่อปฏิบัติการ เพื่อจำกัดความสูญเปล่าประสิทธิภาพทางบกกรณีศึกษาบริษัท มีจุดประสงค์ของการศึกษาเพื่อประเมินปัจจัยคุณภาพ การให้บริการประสิทธิภาพของการขนส่งทางขนส่งของบริษัท และจำกัดเพื่อการศึกษาการปฏิบัติงานจำกัดความสูญเปล่าของบริษัท ผู้วิจัยได้นำเสนอและการวิเคราะห์ดังนี้ หนึ่ง ข้อมูลขององค์กรกลุ่มตัวอย่าง สอง ปัจจัยการให้แสดง ปัจจัยคุณภาพการให้บริการขนส่งทางบก ปัจจัยการปฏิบัติงานเพื่อจำ จำกัดความสูญเปล่า สี่ ประสิทธิภาพในการขนส่งทางบก ห้า การทำแบบสอบถาม สรุปผลการวิจัย ผู้ตอบแบบสอบถามส่วนใหญ่เป็นเพศชายจำนวน สองร้อยแปด คน คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบสอง มีอายุระหว่าง สามสิบเอ็ด ถึง สี่สิบ ปี มีจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบสอง คน คิดเป็นละ สามสิบจุดห้าศูนย์ มีวุฒิการศึกษาส่วนใหญ่ระดับ ป.ตรี มีจำนวน สองร้อยหกสิบห้า คิดเป็นร้อยละ หกสิบหกจุดสองห้า ใช้บริการขนส่งสื่อสิ่งพิมพ์จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ คน คิดเป็นร้อย คิดเป็นร้อยละ สอง ยี่สิบสามจุดเจ็ดห้า คิดกิจกรรมประเภทจำนวน สองร้อยเก้า คน คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบสองจุดสองสองห้า คิดเป็นตำแหน่งพนักงานทั่วไปจำนวน สองร้อยสี่สิบ คน คิดเป็นร้อยละ หกสิบ สถิติฝ่ายสต็อกสินค้าจัดส่งจำนวน สองร้อยสามสิบแปด คน คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบเก้าจุดห้าศูนย์ ปัจจัยคุณภาพในการขนส่งทางบกสามารถมีค่าเฉลี่ยเท่ากับ สามสิบ สามจุดแปดสาม พนักงานมีความเชี่ยวชาญในด้านการบริการพร้อมทั้งการแก้ไขปัญหาต่างๆ ขณะปฏิบัติการได้ดีอยู่ระดับมาก มีค่าเฉลี่ยน้อยสุดเท่ากับ สามจุดห้าสี่สอง การเข้าถึงการบริการมีค่าเฉลี่ยสูงสุด สามจุดหกหก รองลงมาคือพนักงานมีความรู้ในเรื่องการให้บริการและความสามารถโดยข้อมูลอย่างรวดเร็วอยู่ในระดับมาก มีค่าเฉลี่ย สามจุดห้าแปดสาม ด้านการติดต่อสื่อสารมีค่าเฉลี่ยอยู่เท่ากับ สามจุดเจ็ดห้า รองลงมาคือบริษัททำงานมีระบบการติดต่อประสานงานได้อย่างดี อยู่ในระดับมีค่าเฉลี่ยเท่ากับ สามจุดหกสอง ด้านความน่าเชื่อถือ มีค่าเฉลี่ยอยู่กับ สามจุดหกศูนย์ รองลงมาพนักงานแต่งกายสุภาพตามแบบฟอร์มของบริษัทมีค่าเฉลี่ยเท่ากับ สามจุดห้าสี่ห้า มีความปลอดภัยรวมอยู่ระดับมาก มีค่าเฉลี่ยเท่ากับ สามจุดหกหนึ่ง การอภิปรายจากการศึกษา ความสัมพันธ์ระหว่างการให้บริการการปฏิบัติการเพื่อจำเพื่อกำจัดความสูญเปล่าประสิทธิภาพการขนส่งทางบกกรณีศึกษาบริษัท เอ็น เอ็ม แอล จำกัด ประเด็นที่เห็นสมควรนำมาอภิปรายดังนี้ หนึ่ง ความคิดเห็นปัจจัยคุณภาพการให้บริการด้านความสามารถ การเข้าถึงบริการ การติดต่อสื่อสาร ด้านความน่าเชื่อถือ ด้านความปลอดภัย อยู่ในระดับมาก เนื่องจากบริษัทมีมาตรฐานในการปฏิบัติงาน การให้บริการที่มีคุณภาพการสื่อสารเพื่อความพึงพอใจแก่ลูกค้า ความคิดเห็นของผู้ตอบแบบสอบถามอยู่ในระดับมาก ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าพนักงานทุกระดับและฝ่ายบริหารของบริษัท มีปัจจัย ต่อการปฏิบัติงาน สาม ประสิทธิภาพของการขนส่งมีผลสรุปจาก ความคิดของลูกค้าพบว่าในรอบปีที่ผ่านมา มีการลดต้นทุนจากการขนส่งสินค้าบริษัท มีต้นทุนในการลดลง ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตัวเลขนี้สะท้อนให้เห็นถึงบริษัทประสิทธิภาพทำให้เห็นแก่ลูกค้า ข้อเสนอแนะ บริษัทควรทำการประชาสัมพันธ์ให้มากขึ้น เพื่อส่งเสริมภาพลักษณ์ที่ดีของบริษัท บริษัทความ ควรปรับ ขั้นตอนการให้บริการให้มีความสะดวก และง่ายต่อการบริการมากขึ้น สาม ควรมีการฝึกอบรมพนักงานปฏิบัติการให้มีความรู้ความชำนาญ รวมทั้งสัมมนาให้ความรู้แก่พนักงานปฏิบัติการอยู่แล้ว เพื่อให้รักษามาตรฐาน ในการทำงานของบริษัทต่อไป ค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ